ค่ะตอนนี้กำลังคึกคักอย่างมากเลยนะคะ
ครับ อา
มาตรการคนละครึ่งค่ะ
ครับ
ที่ร้านอาหารตามสั่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ร่วมกันนะคะทยอยเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งนะคะ ก็ทำให้ยอดขายนั้นเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ค่ะไปดูที่บริเวณตลาดคำเที่ยงอำเภอเมืองเชียงใหม่ร้านค้าส่วนใหญ่ต่างก็มาเข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งของรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านเครื่องดื่ม และร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค ก็มีประชาชนมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งกันอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้รายได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อโดยใช้โครงการคนละครึ่งจากที่เคยซื้อวันละหนึ่งจาน ก็เพิ่มเป็น สองถึงสาม จานค่ะด้านผู้ประกอบการก็เปิดเผยว่าเป็นโครงการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีนะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากที่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็ช่วงนี้ก็ทำให้ยอดขายลดลงค่ะ
ฐิติมา
รายได้ของร้านเป็นยังไงบ้าง
ก็สองถึงสามเท่าได้เลยค่ะ ลูกค้าให้การสนับสนุนดีค่ะ
ค่ะอยากให้มีต่อเนื่องไป
ก็ต่อเนื่องต่อเนื่องนะ แต่ส่วนมากลูกค้าจะสั่งแพนด้า แต่แพนด้าบางทีไม่มีส่วนลดเงี้ยลูกค้าก็จะออกมา อ่าใช่ซื้อเองซะมากกว่าได้ส่วนลดด้วย
ก่อนก่อนที่โควิดจะเข้ามาอย่างเงี้ย
ก่อนที่โควิดจะเข้ามายอดเอ่อยอดพุ่งขึ้นนะคะ พุ่งขึ้นอีกเท่าตัวค่ะ แล้วก็หลังจากวันที่สามสิบมาเนี่ยไม่มีลูกค้าเลย
ไปเรื่อยๆ
คนละครึ่งใช่ไหมคะมีมีได้ยิ่งดีเลยค่ะ ชอบคนละครึ่ง <laughs> ช่วยบรรเทาได้เยอะ ค่ะ